ไม่เอาไม่เอาแบ็คไม่เอาไม่จับไม่จับ
อย่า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 
แบ็คพี่พี่อีกทีเองวะ มึงมึงไปดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ทำไมผมตบหลังอะ
ประมาณไหนวะกูกู คือกูยังไม่รู้เรื่องเว้ย
โอ้โหผมเล่นไปแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยอ้า อ้า
ตายเลยตายเลยตายเลย
อ้า อย่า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 
แบ็คแบ็คกดกดกด W กด W มันมันจะดีดเลยมันจะดีดเลยเออ
ใช่ใช่ผมรู้แล้วพี่
รู้รู้แล้วกันเลย
อ้า โอ้ยอยู่ข้างในได้เปรียบเดียว
รู้แล้วเลย
เฮ้ยได้ว่ะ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 
ไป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  เออเฮ้ยติดมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยสวยสวยสวยเจ๋ว
ไอ้ไอ้ไปเลยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันต้องผ่านคู่ผมเล่นไปแล้วพี่
โอ้ยนี่ไงแครอทแบ็คแครอทอยู่ล่าง
อ้าว เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอามาเอามา
นี่ไงแครอทมาแล้วโอ้มาเร็วเร็ว
เอามาพี่เอามาพี่
มันไปยากกว่าอ้าแบ็คมึงอย่ามาขวางกู เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเจ้าได้มาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย
ไอ้ ไอ้แบ็คมึงจะไปก่อนพี่แบบนี้ไม่ได้ ไอ้แบ็ค
ไม่รู้
มึงเอาภาระไว้ที่กู เฮียจริงๆเออ
เอ้ยอย่าตกอย่าตกพี่อย่าตกไม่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  ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าดีนะเอ้ยอย่า
เฮ้ยไอ้เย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 ้ เฮ้ยอย่ามาแล้ว
เอ้ยเอ้ยได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยโคตรโคตรเตี้ยเลยโคตรเตี้ยเลย
ได้ได้ได้ เอ้ย เดี๋ยวหาที่ลงดีกว่า
เฮ้ย โอ้
เอ้ย
ย เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยพี่พี่
ใหญ่จริงใหญ่จริง แบ็คแบ็คแบ็คไม่เอาหน้าอย่าฝืนนะแบ็ค ไม่เอาหน้าอย่าฝืน
เออ
อย่าฝืนนะน้องชาย ตีไงไปไกลไปไกลไปไกลเฮ้ยเฮ้ยแบ็คแบ็คโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดิ
อ้า เออพี่พี่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
ไปน้องชายเฮ้ยเราไปแบบนี้เลย
เอ้ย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 
ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละแบบนี้แหละเอ้ยแบ็คนี่แหละนี่แหละนี่คือท่ายาก
เอ้ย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 
ผ่านมาว่าผ่านเลยเฮ้ยผ่าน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 แบบนี้แหละเออ
เอ้ย มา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 ตั้งท่ารอละโอเคโอเคนะพอนะหนึ่งสองสามไปไป
โอเคโอเคเอาแบบนี้แหละเอาท่านี้แหละเอาท่านี้แหละไปไป ไอ ไปเลยไปเลยเอ้ยเท่อยู่เท่
ไปไป ไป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 
แบ็คกับพี่ไปไอ้แบ็คกับพี่ไปเลยไอ้พี่ไป
พี่ชายพี่ชายมาพี่ชายมาพี่ชายพี่ชา
ไอ้แบ็คกับพี่ไป
ย
คนหนึ่งตายคนหนึ่งรอดอย่างนั้นเลย
เออ ไม่ไม่ไม่เราต้องเราสอง
ไปไปไปเราเราจะไปทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราผ่านน้ำก่อนผ่านน้ำก่อนผ่านน้ำก่อนเราเราค่อยช่วยกันโอเคโอเค
องศา โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันมันยากอยู่นะเอ้ย
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่ขอโทษขอโทษน้องชายตีนมันลั่นตีนมันลั่น
อ่ารอรอพี่ชายอยู่
เฮ้ยไอ้
เป็นอะไรพี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
ไม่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 
อ่า
จะไปยังไงวะเหี้ยมัน
เออ
เฮ้ยเอ้ย
ได้เอ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ได้อยู่ได้อยู่มาดิแบ็คน้องชายน้องชายต้องรอดน้องชายต้องรอดมา
ไม่ต้องกระโดด
รอดมาเลยรอดมาเลยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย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 กูเตะมึงแบ็คกูเตะมึงโคตรเท่เลยโคตรเท่เลย
เอ้ย เฮ้ย
รอกูรอดูกูรอดูกูรอดูเลย
มาเทเลยมาเทเลย
เอาไงดีวะเอ้ย
มา เออ
เฮ้ย
เอามามา
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้นี่ไง
เอ้ยได้ป่ะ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 
นี่ไง เฮ้ยแบ็ค
ได้ป่ะ
ไอ้สิบไอ้ไอ้แบ็คอย่าเล่นพี่เลนดิสัตว์ มันยิ่งยากๆอยู่ ทีพี่ทีพี่ไปทีโอ้โหโคตรเท่เลย
เอ้ยมาดิมาดิ มาดิมาดิ
พี่ไปแบบธรรมดาไงแบ็ค
เฮ้
นี่ไงนี่ไงพี่ไปแค่แบบธรรมดาเอ้ยแบ็คแบ็คแบ็คหยุดหยุดหยุดไอ้สัตว์หยุดเลยนะมึงอะ
ยเอ้ยได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ เฮ้ยพี่แครอทพี่เอ้ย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 อ้าวพี่เป็นคนเอาแครอทมานะ
เอาเหรอมึงเอาเหรอนี่ไงแบ็คนี่ไง เฮ้ย ไอ้แบ็คไม่เอาไม่เอา มึงจะเอาไปได้อะ
ไม่ผมขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ยได้พี่พี่พี่เฮ้ย
เฮ้ยได้ได้อยู่นะ
ไม่ได้
เฮ้ยพี่ไปก่อนพี่ไปก่อนพี่ไปก่อนเฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็คไงแบ็คไงแบ็ค
เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ไม่ไม่อยู่เฉยๆกูจะไปช่วยกูจะไปช่วยมึงอยู่กันแหละมึงอยู่กันแหละ พี่จะไปช่วยเว้ยพี่ช่วย
เฮ้ยกดจิ้มกดจิ้มกันเอ้ยเอ้ย
นี่ไง
ช่วยอะไรวะเนี่ย
นี่ไงล่ะ
โอเค
มันช่วยไม่ได้อยู่แล้วแบ็คเราต้องรอบครอบแล้วเราต้องผ่านแล้วแบ็คเราต้องผ่านแล้วไม่ใช่เราจะไม่เล่นเลอะเทอะแล้ว
ผมรู้ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปเลยกูไปเลยไม่สนใจด้วยใครใครทำใคร เฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็ค
เอ้ยตก เอ้ยพี่พี่พี่แข็งใจไว้กำลังไปช่วยพี่กำลังไปช่วย
แบ็คไม่ไม่ไม่นะไม่นะแบ็คอย่าทำอย่าทำนะอย่าทำนะ ไอ้แบ็คนี่ก็เรียกช่วยเลยสัตว์มึงจับขากูดิเออจับขากูเอ้ยสวยสวยดีมากดีมาก
เออ จับแล้วจับแล้ว เอ้ย
ดีมากน้องชายดีมากโอเคเอ้ยพี่ได้พี่ได้พี่ได้ เอ้ยทำไมบอกไม่ได้วะเฮ้ยแบ็คจะเอ้ยเอ้ยไอ้แบ็คเข้าต้นไม้
เอ้ย
แล้วกูล่ะเฮ้ยออกได้อยู่ออกได้อยู่ออกได้ออกได้
เฮ้ยเอาแล้วผมจะลงไงเนี่ยเออเออเฮ้ย
เฮ้ยมันไปไม่ได้ว่ะเฮ้ยนี่ได้ได้ได้
ได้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 
ไปไงวะ เฮ้ยได้อยู่แบ็คได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เฮ้ยแบ็คไปไปแบ็คดึงพี่ไปดึงพี่ไปน้องชายดึงพี่ไปเออดีมากดีมากอย่างนั้นเลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้
สวย
ย
อุ้ยมันยาวจังวะด่านนี้มันยาวจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยแครอท
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่แบ็คไปเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เออ
เออมันจะผ่าน ติ้ว
<laughs> จะทำอะไรอ่ะเออ
เฮ้ ยมันเลยว่ะไอ้แบ็ค
พี่
แบ็คจับกูแบ็คอย่าอย่าอย่า
พี่
อย่า ทำไรเอ้ยกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง ไอ้เลยเออได้อยู่ได้อยู่ดู
นี่ไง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 
ไปไปแบ็คแบ็คเราจะลงช้าๆแบ็คเราไม่รู้อะไรแบ็ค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 เบรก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  มึงเห็นป้ายปะมึงเห็นป้ายปะมึงเห็นป้ายปะ
เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ดีผมผมไม่ผิดพี่
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยแบ็คกูยิงเข้าไกลไปทุกที ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยมากเลยอ่ะ
ไปไอ้ได้แล้วได้แล้วแบ็คมามึงจะเอาไงทีนี้พี่พี่ต้องจับเองปะมันจับไม่ได้นะเว้ยมันมันจับ เฮ้ยไปเฮ้ยแบ็คไป
ไอ้อ้าอ้ามันมาได้ไงผมมีทริคที่ผมได้เมื่อกี้พี่
แบ็คจับพี่ดิ ไอ้สัสไอ้สัส
เอ้ย
โอ้อะไรอะไรอะไรดิ้นอะไรดิ้นอะไรเหี้ย
โอเคโอเคพอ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 นี่ไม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 ่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เอาไงเอาไงเอาไงพี่พี่หมุนช่วยได้พี่พี่จับช่วยได้มึงจะเอาไง
หนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ ยไม่นะแม็กมันไม่ได้ อ๋อให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้โอเคโอเค ได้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 
ไปแล้ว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 ต้องวอร์มขาพี่
ใช่ใช่เราต้องวอร์มขาก่อน เราต้องทำให้ขาแข็งแรงไงแม็กมา
<laughs> เออใช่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 พอขาแข็งแรงแล้วเราก็จะ <laughs> ไปเถอะไปเถอะ
ตายตาย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
กดเอาไงดีแบ็ค
เฮ้ยพี่พี่เราต้องเราต้องความเร็วความเร็วเรียกเรียกความเร็วเร็วเร็ว
ความเร็วไงความเร็วอยู่ไง ความเร็วไงกระโดดด้วยกระโดดด้วยกระโดดด้วยไป
เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไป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 เบรกเบรกเบรก
เออ
แบ็คมึงไปก่อนดิมึงโชว์มึงโชว์ก่อนมึงโชว์ก่อนเออเออนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ไปเลยไปเลย
ผมไปก่อนแล้วกัน
เออนี่ไงนี่ไงเอ้ยแบ็ครอดมา
เอ้ย เอ้
เหลือกูแล้วแหละเหลือกูแล้วแหละเหลือกูแล้วแหละ
ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยผมเออ
แบ็คไป มึงรอดมาเพื่ออะไรไม่ได้มึงรอดไปทำไมมึงรอดไปทำไมมึงทำตัวของมึงเนี่ย
ไม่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 พี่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 ลองฝึกดูพี่ลองฝึกดู
เออขอขอเราฝึกเฮ้ย ดีป่ะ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 แบบว่าดีป่ะโอ้มันสูงนะมันมันสูงนะเมื่อกี้นะเอาละ
เฮ้ยประมาณนั้นประมาณนั้น เออเออ
พอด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  โอเคโอเค
เอ้ยแบบไปไปก่อนพี่ไปก่อนไป
เอ้ยเหี้ยกูมาขนาดเอ้ยนี่ไงนี่ไงนะน้องชายไปแล้วกูไปแล้วแบ็คมาเลยแบ็คมาเลยแบ็คมาเลยความชำนาญโชว์ความชำนาญไปความชำนาญกันแบ็คไม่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 แบ็คไม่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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ความชำนาญแบ็คความชำนาญ นี่ไงนะความชำนาญนี่อะไรล่ะนี่ไงล่ะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะ
วิ่งวิ่งแบ็คมันยังมีอีกอันหนึ่งแบ็คแบ็คอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อ่าผมว่าผมว่ารวมตัวปะ
ถึงจะมีอีกอันหนึ่งก็ไม่เป็นไรไง แบ็คมาเลยแบ็ค
ไอ้
เฮ้ยมันจะผ่านอยู่แล้วเอาเลยแบ็คเอาเลยเลย จัดเลยจัดการเลย ไม่นะไม่นะ
หนึ่งสองสาม
เด็กมาเลยเอ้ยเย้ยถึงตากูแล้วสินะ เฮ้ยทำไมมันยากขนาดนี้ กูดีเลยดีเลยเฮ้ยนี่ไงแบ็คพี่มาแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วมาเลยมาเลยมาเลยวิ่ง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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยใจเย็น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 
แบ็คเอาชัวร์นะ แบ็คแบ็คมึงออกเอาตูดมึงออกไปดิ
เฮ้ยพี่
เสียวจังเลยเสียวจังเลยเสียว แบ็ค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 อย่าโชว์เหนือน้องชาย
ทิป
ทีมแล้วทีมเลยเหรอ
ทิป เอ้ย
แล้วแล้วกูล่ะแล้วกูล่ะ
เออ
เฮ้ยไม่นะแบ็ค
เฮ้ย ทิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันลังเลใจกูกลัว ไอ้ไปกันเลยไงนะแบ็ควิ่งมาแล้วเฮ้ยกว่าจะผ่าน
เฮ้ย โอ้แต่ละด่าน
เอาแครอทด้วยเอาแครอทมาด้วยยังไงก็ได้โดดอยู่แล้วแล้วเอาแครอทมาด้วย <laughs> มึงจินตนาการถึงดมเลยวะ <laughs> มึงจินตนาการถึงดมเลยวะ <laughs> ไปเลยแม็ก
ไป
เอ้ยไม่ไม่พี่จะไปจับเองพี่จะไปจับเองอยู่เฉยเออได้อยู่ได้อยู่
ไป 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 เอ้ยไม่เอ้ยได้เลยเฮ้ยจับได้จับกันจับกันจับกันกัน
เออ ไอ้แม่มึงเด็กเด็กกูกลับมาทำไมไอ้กูตายกูตายแน่ไอ้แม่ เฮียจริงๆมึงเนี่ยเออ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายแข็งใจไว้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออมาจับกูมาจับกูเข้าไปเออดีมากดีมาก แบ็ค เออ
เฮ้ย
เออปล่อยปล่อยที่นี่ปล่อยกันปล่อยกันไปไปทีละคนไปทีละคน
ไอ้ได้แล้วเว้ย บอกแล้วอย่าดื้อ
มึงอะดื้อมึงอะดื้อดื้อเลยมึงอะ เฮ้ยเออได้อยู่ได้อยู่ บาแบ็กน้องชาย ไปเลยไปเลยเออสวยเอาแครอทมาด้วยเอ้ยเอาแครอทมาด้วยเอาแครอทมาด้วย
พี่พี่ไปเลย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 
พี่รออยู่ ไม่นะ <laughs> ไม่เราจะทิ้งแครอทนี่กันเลยแบ็คโอ้
ไม่ทิ้งอ่ะไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เราเป็นกระต่ายนะเว้ยเราต้องเราต้องใช้แครอทเราต้องกินมันมึงเอาแครอทมา
โอ้ไปเถอะไปเอาแค่หลอดด่าหน้าเลยวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยทิ้งแครอทเลย ปล่อยแบ็คปล่อยปล่อย โอเคสวยเอ้ยไม่แบ็ค
ทำไมมันตกอย่างนั้นวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันแครอทแครอท
แครอทมาได้เอาแครอทมาได้แครอทเมื่อกี้เนี่ยว่ะ
ไปเลยแครอทไปเลยไปเลยมันแหน่
ไม่
ไม่เอ้ยเอ้ยแบ็ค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 เอ้ยกูไปกูไปไกลเลยกูไปไกลเลยมามามาเอาแครอทมาด้วยเอาแครอทมาด้วยไม่ต้องแล้วไม่ต้องเอาแล้วทิ้งแบ็คเลยแครอทไม่เอาแล้วเฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็ค
โอ้ อ้า
ทำไมมันเป็นอย่างงี้นะเออได้อยู่
ไอ้ไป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 
เฮ้ย เออ เออเออเราปล่อยปล่อยปล่อยไปทีละคนไปทีละคน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยได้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 แล้ว ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ต้องพึ่งเลยไม่ต้องพึ่งเครื่องเด้งเลย
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องจับกันไม่ต้องจับกัน สวยผมไปผมไปก่อนก็ได้
โอ้ยอะ
เฮ้ยโอ้โหมันไม่รอดอ่ะ
ไอ้แบ็ คไอ้แบ็คเอาอีกแล้วไอ้แบ็คเอาอีกแล้ว
โอ้
บาบาแบ็คบาบาบาสวยสวยดีมาก ไปเลยไปเลยแบ็คแบ็คเออมึงผ่านได้ทุกที
ยผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย
เฮ้ยมึงกลับมาทำไมมึงกลับมาทำไมกลับไปกลับไปกลับมา มึงก็กลับมาทำไม เฮียจริงๆมึงเนี่ย ไอ้แบ็คมึงอย่ามึงอย่าเล่นลิ้นดิวะ มึงต้องเล่นเกมแล้ว มึงต้องเล่นเกมแล้ววันนี้ โอเค มาเลย
แล้วก็สาบแบบเออแบบไม่ทำแล้วนะแบบว่าเออเดี๋ยวว่าจะผ่านแบบเร็วกว่านี้อะไรเงี้ย เออเมื่อกี้ผมจะดีมันดีพี่ได้แต่พี่มาทำอย่างนี้
เอาฮาหน่อยเอาฮาหน่อยคนดูก็ชอบคนดูก็ชอบ
โอ้โหเกินไป
คนดูก็ชอบคนดูก็ชอบ ไม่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 น้อง จะเล่นจะเล่นนะ
มามาเล่นดีๆมามามาเล่นดีๆมามามา
ดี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 สมาธิแบบสมาธิ สมาธิสมาธิบ้านพ่อของมึงอะแบบที่แบบ เหี้ยจริงๆเนี่ย
เฮ้ ย มามามา
นี่ไงล่ะไปแล้วตามมาตามมาตามมาเออดีมากดีมาก
เราต้องผ่านอันนี้ มันก็ไม่ได้ยากนะด่านเนี้ย
ไปแล้วไปเลย
อ้า
แบ็ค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 มามามาแบ็คเอาอย่างงี้อย่างงี้พี่เอาขาให้ อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เอาขาไปไกลพี่เอาขาไปไกลพี่
แบ็ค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  แบ็คเลยกูไปเลยกูไปเลยกูถึงฐานเลย กูถึงกูถึงแล้วกูเข้าประตูมิติไปเลยเมื่อกี้
เอ้า เอ้า
ได้เวลาที่มึงจะพิสูจน์ตัวตนแล้วนะแบ็คแบ็คมึงเอาดีๆนะไปเลยไปเลยเฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็คไม่เอาได้ไม่เอาได้ ตัวนี้ต้องได้รอบคอบรอบคอบหน่อยรอบคอบหน่อย คิดถึงความรอบคอบน้องชาย เป็นพวกมึงทีมกูนั่นแหละสัตว์เป็นพวกมึงทีมกูนั่นแหละมาเลยแบ็คมาเลยเร็วๆพี่รออยู่
เออ ไม่ไม่คิด
อยู่งั้นแหละเดี๋ยวนึงกูไปช่วย ไปดูนะไปดู
เออมามา
เออได้แล้วได้แล้วแป๊บนึงเฮ้ย
จับ จับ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 ดิพี่จับผมมาจับเออ
เออนี่ไงนี่ นี่ไงไอ้มึงยังเพิ่งปล่อยกูยังไม่กดจับ
เออ
เกือบแล้วไอ้สัตว์กลับมาเราจะกลับมาเราจะกลับมาเราเราจะกลับขึ้นไปเด้งเด้งตรงนี้มันถึงจะไปได้เนี่ยเด้งเด้งตรงข้างบนอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไปดูหำผมเลย
<laughs> หาไม่มึงตัวนะ
ไปดูดิ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคแบ็คแบ็คจับกันก่อนจับกันก่อนตรงนี้จับกันแบ็คกัน
อ้า
กูไปแล้วแต่กันกูไปเลยกูไปแล้ว แบ็คแบ็คแบ็คทำทำตัวทำตัวตรงๆทำตัวตรงๆแล้วตีลังกามาจับย่าไว้จับย่าไว้ตีลังกามาบึงบึงยืดขาเออยืดขาทำตัวบ้าเออนั่นแหละ
ชิบหายแล้ว
แล้วกูจะกลับไปช่วยกัน <laughs> เหี้ยจริงๆเลยอะไรกันเนี่ย
เอ้ยกลับมาพี่พี่พี่กลับมาไม่ผมว่าผมว่ากลับมาไม่ได้ว่ะ
มันกลับไม่ได้มันกลับไม่ได้ยังไงก็กลับไม่ได้เป็นชันอ่ะ
ไอ้ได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 ้
ได้ อ้าวไอ้เหี้ย ได้อยู่ได้อยู่โอเคมามามา ไปเลยแบ็คไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย บึงอย่าตายนะบึงห้ามเลยนะแบ็ค บึงห้ามเลยนะเออไปเลย
ไอ้
ไปเข้าไปเออ
ไอ้
เออได้ทันทีเหลือกูเนี่ยทีนี้ แบ็คมันไปสู่สุคติแล้ว ถึงตาเราแล้วไงล่ะไปเลยเหมือนจะยากอะไรน้องชาย ไป
ใจเย็นพี่หาองศาอยู่หาองศาอยู่
เอ อเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ใจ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 
ตาย
อ้าจ้า พอดีเป๊ะเลย
อะไรวะเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยว่ะ บ้าน่ะบ้าน่ะแม่งบ้าน่ะไอ้สัตว์ บ้าไปแล้ว
เอามาดิ ไม่ทำเลย
หนึ่งสอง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 
ไอ้ ไอ้จ้า
เออดีมาก อุ้ยได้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 
โดนเลยโดนเลยโดนเลยตรงนี้แหละโดนเลย
นี่ไง เฮ้ยนี่ไงมาแล้วไปเลยเอ้ยได้แล้ว
ไอ
เราดูพี่ชายพี่ชายดิมึงดูพี่ชายครั้งเดียวไปเลยเนี่ย เฮ้ยมันจะยากจังวะตัวนี้เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ไปเลย กูหมดคำจะพูดจริงๆกูหมดคำจะพูดจริงๆกับมึงเนี่ยไอ้สัตว์ มึงคิดว่าอาจารย์มึงมึงเก่งมากใช่ไหม
ใช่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 
ได้เลยเดี๋ยวจะโชว์ศักยภาพของอาจารย์คนนี้ไอ้ฟังกันไงล่ะ
โอเค
นี่ไงล่ะแบ็คเป็นไง
<laughs> ไม่ผ่านเลยเว้ย
ไอ้แบ็คไอ้ไอ้สัตว์นั่นเร็ว
อาจารย์
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเร็วเลยสัตว์
อาจารย์เร็วๆพ่อลูกศิษย์รออยู่
เอ้ยมันเร็วจริงๆมันเร็วจริงๆมาดูนะ
<laughs>
นี่ไงแบ็คนี่ไงล่ะมึงกล้าดูถูกอาจารย์กูด้วยกูกลับมาแล้วมึงดูสายตากูด้วยมึงดูดวงตากูแบ็คมึงดูไว้
ไปดูพี่ไปดูแขนผมพี่ดูแขนผมนะ
เฮ้ย นี่ไง นี่ เตรียมจะดีดอีกแล้วกันเหรอ
<laughs>
เฮียจริงๆมึงเนี่ย ไปแล้วกูไปแล้วไปจากมึงแล้วเอ้ยไม่ถึงว่ะ นี่ไงไปแล้ว แบ็คแบ็คระวังระวังตัวนั้นข้างหน้าอันตรายข้างหน้าอันตราย แบ็คแบ็คไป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 ปล่อยกูปล่อยออกจากกูเดี๋ยวนี้
เฮ้ยใจเย็น เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แบ็ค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 ลองผ่านดูลองผ่านดูลองผ่านดู
นี่พี่ อาจารย์อาจารย์ดูอาจารย์ดูลูกศิษย์
ลองผ่านดูก่อน ดูข้ามเลยปะตัวตัวนี้คือไม่ต้องเด้งกูว่าตรงนี้ไม่ต้องเด้งแบ็ค
นะ
คิดว่าไง
โอ้ออกไปไกลๆได้อาจารย์
แบ็คตรงนี้ไม่ต้องเด้งกูว่ากูว่าน่าจะกระโดดไปปกติเลยเว้ย
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้ววันเนี้ย อ้าว
เขามาช่วยอาจารย์ที
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์
กูจับไว้ก่อนกูจับไว้นี่ก่อนไอ้แบ็คมึงก็ไม่จับขาดิ
อาจารย์
ไม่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 เอ้ย
ไป
ตาย อ๋อนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยอาจารย์
กูขึ้นได้กูขึ้นได้เฮ้ยกูขึ้นได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยระดับอาจารย์แล้วอ้าว
โคตรเท่เลย เอาฮาเลยเนี่ยเฮ้ยจะเอาฮาเลยวะเดี๋ยวนะ กระดกกระดกกระดก ไปแล้วกูไปแล้วเอ้ยนี่ไงนี่ไงล่ะ นี่แหละอาจารย์ของมึงแบ็ค ไปไกลนี่มึงอะ
ไป เฮ้ย
ไปไป โชว์ไปเลยโชว์ไปเลยโชว์ไปเลย
โชว์ไปเลยว่าเราเล่นเป็นใช่ไหม
กระโดดขึ้นโชว์ทีเดียวสุดท้ายเลย
พี่พี่เตรียมเตรียมพี่พี่เตรียมที่ผม
ทีเดียว นี่ไง เออไป เฮ้ยเฮ้ยทีเดียวเลยไงล่ะ
เฮ้ยทีเดียวอะครับ
พี่ก็ต้องทีเดียวเหมือนกันมาน้องชาย เดี๋ยวดูนะขอตั้งท่าก่อนเฮ้ย นี่ไงประมาณนี้แหละเฮ้ยนี่ได้แป๊บนึงนะได้ไปได้
เร็ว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 
นี่ไงนะแบ็คทีเดียวนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วได้อยู่เฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็คตัวนี้เราต้องกระโดดว่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเออเออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย แบ็คมึงถีบพี่ได้ปะไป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 เออเออประมาณนี้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเออเออเออ เออไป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 เฮ้ยนี่ไงแบ็คพี่มาแล้วพี่มาแล้วเฮ้ยว้าวตัวนี้มีอีกแบ็คตัวนี้มีอีกมึงรีบมาเลยแบ็คมาเลยแบ็คมาเลย ใกล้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 เอ้ยเออแบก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 กิ้งมากิ้งมากิ้งกลับมาเออประมาณนี้พอดีเลยพอดีเลยได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยเอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละน้องชายดิ
ไอ้ เออเออเออแล้วตรงนี้อะ
แบกมึงต้องถีบกูไปปะ เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยไปก่อนกู
<laughs>
กูเป็นคนที่มีแครอทแบกไม่เอาหน้าเฮ้ยกำลังสนองเออไปนะ
อ้าว
ไอ้แบกมึงทิ้งภาระอันใหญ่หลวงไว้ตรงนี้
นั่นนะ นั่นนะ
ไอ้นี่ไง
เฮ้ย
มันไม่มีทางยากสำหรับพี่ชายคนนี้หรอก
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็เล่นจะจบด่านแล้วนะครับเดี๋ยวอีกด่านหนึ่งด่านหิมะเรามาต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ